กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะ Tales Weaver Second Run เองนะก็เปิดให้โหลดล่วงหน้านะฮะตั้งแต่วันนี้แล้วพร้อมลุยวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เวลา เก้าโมงนะก็มีทั้ง iOS และ Android แต่ว่าเราสามารถมุด V เอ่อ วี พี เอ็น ไม่ต้องมุดก็ได้นะฮะมันมี เอ พี เค ใน qooapp นะไม่ต้องมุด วี พี เอ็น นะลืมไปนะฮะขออภัยทีนะฮะก็จะเป็นเกมอ่า สอง ดี นะฮะ MMORPG นะฮะอ่าของ Nexon นะฮะภายในเกมก็จะมีระบบต่างๆนะภารกิจ Multiplayer Challenge ล่า raid boss นะฮะอ่าแล้วก็ระบบ skill สวมใส่นะต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายนะแล้วก็ที่สำคัญเลยเสียงพากย์ญี่ปุ่นนะจัดเต็มเช่นเดิมนะครับผมอย่างเงี้ยก็ตัวเกมก็จะเป็นแบบผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นแนวตั้งนะครับผมแล้วก็เราค่อยใช้ rotation control ปรับแนวนอนก็ได้นะ ไม่รู้มันจะให้ปรับเยอะปรับน้อยขนาดไหนเนาะก็ภาพสวยบรรยากาศก็เหมือน Final Fantasy สมัยโบราณ <laughs> ก็ที่เป็นตัวเอ่อเนาะภาพ สอง ดี อ่ะเออน่ารักน่ารักสมัยก่อนนะฮะก็น่าสนใจนะฮะก็เดี๋ยวรอมันมาแล้วกันเนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เก้าโมงเช้าห้ามพลาดนะก็ใครอยากเล่นก็โหลดตั้งแต่วันนี้เลยสำหรับ iOS ก็ store ญี่ปุ่นสำหรับ Android ก็ไม่ต้องมุดนะฮะก็โหลด เอ พี เค qooapp มาเลยนะง่ายๆนะฮะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะก็ไม่มีอะไรมากก็มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้นะฮะหวังว่าใครที่ชอบเกมใหม่ๆ อยากลองเกมใหม่ๆ ก็เกมนี้ไม่ควรพลาด น่าเล่นน่าสนุกมากๆนะฮะก็ไปดูเอาว่าจะเป็นระบบแบบยังไงนะเห็นไหมมันเป็น MMORPG ก็จริงแต่ว่าที่ที่ดูมาก็เหมือนเนี่ยเหมือนใช้สกง skill ด้วยนะ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ติดตามแล้วกันว่าจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวลองใช้แอป Rotation Control อันนี้คือล่า raid boss นะ เอาตัวละครเพื่อนมาช่วยได้ประมาณ สามคนเนาะเออก็น่าสนใจดี รอเกมเปิดแล้วกันว่ามันจะมันขนาดไหนนะนี่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ